ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย เอส เอ็ม เอ็น Network ไปที่สมุทรปราการ คนงานลาดยางมะตอยเปิดแก๊สทิ้งไว้ พอจุดไฟเปลวไฟลุกโชนเผาไหม้ตัวเอง เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สำโรงเหนือสมุทรปราการ ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ ชายถูกไฟลวกบริเวณใบหน้าที่บริเวณถนนเทพารักษ์ หลักกิโลเมตรที่ เจ็ด ขาเข้ามุ่งหน้าสำโรง ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าปั๊มบางจากได้พบผู้บาดเจ็บชื่อนายภราดร อาญาเมืองอายุ ยี่สิบสาม ปี ชาวจังหวัดกาญจนบุรีและคนงานลาดยางมะตอยพื้นถนน นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่บริเวณฟุตบาท ใบหน้าและลำตัวท่อนบนมีบาดแผลถูกไฟลวก โดยเพื่อนร่วมงานได้เอายาสีฟันมาทาบริเวณถูกไฟไหม้ เจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ร่วมกันนำยาสีฟันออกก่อนให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นรีบนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการจากการสอบถามเพื่อนร่วมงานผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนเกิดเหตุมีการจุดไฟเผายางมะตอย โดยใช้แก๊ส แอล พี จี คาดว่าผู้บาดเจ็บน่าจะเปิดแก๊สค้างไว้ ก่อนที่เพื่อนร่วมงานเห็นเหตุการณ์จะเข้าไปปิดวาล์วแก๊สและเข้ามาช่วยเหลือโดยใช้ยาสีฟันทาบริเวณตัวที่ถูกไฟลวก และแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือต่อไป
หักมาเลย
เกี่ยวป้าย
ใช่ มันให้มันเกี่ยวป้ายมันก็หักมาเลยพี่
เหรอ
ผมหมุนไม่ไปแล้วอ่ะ เขี่ยไม้เลย
โอเคโอเคเอาใส่แผล
ใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นไม่ต้องใจเย็นใจเย็น
ทางนาคราชนะจักรยานยนต์เสียหลักล้มเองนะครับ
ไอ้มีมีรถมีอะไร
ทางหัวหน้านาคราช รถอยู่ในป่านะครับ
แบบแผล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก รถได้รถได้รถได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แสบอย่างเดียวแสบอย่างเดียว
น้องมือสั่นหมดเลย
แสบอย่างเดียว
คือมันเกี่ยวป้ายมามันไหลแล้วรถมันไหลมามันไหลพร้อมรถอะไร หรอ
ที่ร่วมกตัญญูอยู่ระหว่างปฐมพยาบาลคนเจ็บนะครับ